สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องเกษตรมือใหม่นะคะ วันนี้เราก็มาดูปลาหมึกที่เราขายไม่หมดเมื่อวานนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ตักน้ำแข็งเพิ่มนะคะเราก็ สองถังเราก็มารวมใส่กันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ เรายังไม่ได้เปลี่ยนน้ำแข็งเลยนะคะแต่เราเติมน้ำแข็งเมื่อวานนี้เยอะนะคะ ประกอบกับอากาศของเราก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะอากาศไม่ร้อนจัดนะคะ บรรยากาศนะคะวันนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันเคยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าปลาหมึกของเราจะเป็นยังไงนะคะ เราเหลือกี่ไม้นะคะที่เราไปเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้เราก็ไป สี่สิบกว่าโลมันเคยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราทำหลายอย่างนะคะ เราต้องทำเผื่อไว้ด้วยนะคะเผื่อ ถ้าเราขายดีเราจะเสียดายนะคะเพื่อนๆเราก็เก็บรักษาไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนน้ำนะคะวันนี้เราก็จะไปตลาดที่เปิดใหม่นะคะก็ ขายได้ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ เราก็ ไปแวบๆดูนะคะเผื่อตลาดเขาจะเปิดได้นะคะเพิ่งจะเปิดใหม่นะคะ คนก็เดินยังไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ เนี่ยปลาหมึกของเรายังขาวๆใสๆอยู่เลยนะคะ น้ำแข็งเราก็เพิ่มไปเมื่อวานนี้ก็ประมาณ สองถังนะคะ แต่ถ้าเป็นอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะน้ำแข็งก็จะละลายหมดแล้วนะคะถ้าถึงเวลานี้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเหลือกี่ไม้นะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้ทำเพิ่มนะคะเพื่อนๆ จันทร์ที่แล้วเราไปนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่นะคะ ร้านปลาหมึกยังกับไปขายเทศกาลหรือว่างานเลยนะคะ มีหกเจ็ดร้านเลยนะคะ จันทร์ที่แล้วนะคะ จันทร์นี้ก็ได้ยินบางคนว่าจะไม่ไปแล้วนะคะ แต่เราเป็นวันหยุดนะคะ เราก็ จะต้องไปนะคะ ไปลองลองดูก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ายังไงของที่เราเหลืออย่างนี้ก็เป็นกำไรแล้วนะคะ ถ้าเราไปขายแล้วก็ได้เพิ่มนะคะ ได้ค่ากับข้าวได้อะไรมั่งนะคะ ก็เหลือเยอะมั่งนะคะ เหลือ น่าจะพันสองพันเลยนะคะ นี่ก็เป็นปลาหมึกดำนะคะ ปลาหมึกดำตัวใหญ่นี้ก็จะสวยนะคะ วันอาทิตย์เราขายตัวใหญ่นะคะ ก็จะขายยากนะคะ ถ้าตกตัวยี่สิบห้าสามสิบนี้ขายง่ายค่ะ ถึงตัวเล็กๆเราขายยี่สิบห้าสามสิบเราพอได้ขายนะคะแต่ตัวใหญ่เนี่ย ตัวใหญ่ก็ใหญ่คุ้มราคานะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ขายยากนะคะ ที่จริงแล้วถ้าซื้อตัวนี้ก็จะคุ้มได้เยอะเลยนะคะ บางทีลูกค้าก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะ บางที ซื้อสองตัวตัวยี่สิบห้า สองตัวก็ห้าสิบบาทแล้วนะคะ แต่เวลาที่เรามาย่างมาหั่นนี่ก็จะได้ไม่เท่าตัวห้าสิบบาทเลยนะคะ ห้าสิบบาทนี่จะได้เยอะกว่ากันนะคะ ตัวห้าสิบบาท เพราะว่าเราขายเกินราคานั้นไม่ได้นะคะ บางทีตัวเขาอาจจะอยู่ที่หกสิบเจ็ดสิบเลยนะคะ แต่เราขายยี่สิบห้าบาทอย่างนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชินนี่ก็ต้องเทน้ำออกก่อนนะคะเพื่อนๆ เราชินแล้วนะคะ เย็นแค่ไหนเราก็ล้วงเข้าไปได้นะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนนี้เวลาที่เราจับละลายใหม่ๆนะคะ เราจะหายใจไม่ทันเลยนะคะ จะวิ่งขึ้นมาที่หัวใจของเราเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเย็นๆแบบนั้นก็ เทน้ำออกก่อนนะคะ เนี่ยยังสวยอยู่เลยนะคะ วันนี้เราก็ไม่ทำเพิ่มนะคะเพื่อนๆ เราจะแบ่งไปขายนะคะ เราเอาไปไม่หมดนะคะ ว่าตลาดเล็กๆ ตลาดบ้านนะคะ แต่ก็เป็นคลองถมสัญจรกันนะคะ แต่ว่าที่หมู่บ้านนี้นะคะเพื่อนๆ มีหลายวันนะคะ มีอยู่สองสามวัน ถ้ามีอยู่วันเดียวนี่ก็ คนก็จะซื้อดีเดินดีนะคะ แต่ถ้ามีหลายวันนี้เขาก็ ซื้อทุกวันนะคะ ซื้อเกือบแทบทุกวันเขาก็จะไม่ค่อยจะหิวไม่จะจะเบื่อนะคะ ก็อยากจะซื้ออย่างอื่นบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาแยกกันนะคะว่ามีกี่ไม้นะคะ ก็น่าจะ อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะ แต่ก็เป็นกำไรหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ เราก็จะเสียต้นทุนเพิ่มอยู่ที่น้ำแข็งนะคะ แล้วก็ค่าน้ำมันของเรานะคะ ค่ะเพื่อนๆเราก็เตรียมใส่ถังใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถังตรงนี้ก็จะจุอยู่ที่หกสิบลิตรนะคะ เราจะใส่น้ำสองถังนะคะ น้ำแข็งนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าประมาณถังกว่าๆนะคะ ถังเบอร์สิบหกนะคะ อันนี้ก็เป็นไข่ที่เราเหลือเมื่อวานนะคะ ที่แรกเราคิดว่าพ่อค้าขายหมดนะคะ ส่วนของเรานี่หมดนะคะ หนึ่งกิโล ส่วนไข่อย่างนี้เราก็จะต้องแยกแช่น้ำนะคะ เราจะใส่ตู้ฟิตนะคะ เพราะว่า เราจะพองตัวแล้วก็รสชาติก็จะจืดออกไปนะคะ สรุปของที่เราเหลือนะคะเพื่อนๆอยู่ประมาณ สองพัน เกือบๆจะ สามพัน เลยนะคะ เราก็จะต้องมาลุ้นตลาดใหม่นะคะ ยิ่งตลาดใหม่นี้ตลาดเล็กๆนะคะ ปลาหมึกย่างนี้เยอะเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะขายได้กี่ร้อยนะคะ นัดที่แล้วเราขายได้เจ็ดร้อย เรามาลุ้นกันค่ะ นัดนี้จะได้ถึงพันหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะลดลงนะคะ เพราะว่าที่บ้านตรงนู้นนะคะ มีตลาด วันเว้นวันเลยล่ะค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ดูบรรยากาศก่อนนะคะเพื่อนๆ ก้อนเมฆหนาเลยนะคะ บนฟ้ามืดมัวยังไงเราก็จะต้องไปนะคะ ด้วยภาระหน้าที่นะคะเพื่อนๆ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปตลาดกันค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายทำมาให้ดูนะคะ ตลาดเปิดใหม่นี้เป็นยังไงนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ